สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีท่าเป็นท่ายืดเหยียดนะคะเอาไว้ยืดเหยียดหลังออกกำลังกายได้เลยค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็สามารถยืดเหยียดอยู่ที่บ้านได้แล้วนะคะ การที่ยืดเหยียดร่างกายเนี่ยทำให้เรานะคะสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะใครที่เพิ่งออกกำลังกายเนี่ยการที่เรายืดเหยียดนะคะ จะทำให้เราหายปวดเมื่อยได้ไวขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวยังไงนะคะดาวพาไปยืดเหยียดค่ะทุกคนไป มาค่ะท่ายืดเหยียดของเรานะคะท่าแรกนะคะ ก้มลงไป เปิด กว้างๆนะคะ วาดวงกลม ย่อลงไปแตะพื้น จากนั้นเปิดมาค่ะ ตามองไปข้างบนนะคะ มือชนกัน แล้วก็ลงไปใหม่ค่ะ มือชนกันตรงข้างล่างบนเสื่อของเรา วาดกลับไปอีกนะคะ ลงไปต่อ ฮึบ เดี๋ยววันนี้เราจะทำท่าละ สามสิบ วินาทีนะคะ ในการยืดเหยียดค่ะ จากนั้นนะคะ หันหน้ามาค่ะ แล้วก็ก้มลงไป เอามือนะคะ จับที่ข้อศอกของตัวเองนะ ลงไปเสร็จปุ๊บก้มเยอะๆ จากนั้นให้เราเหวี่ยงไปค่ะ ซ้ายขวา เราจะรู้สึกตึงนะคะ ในบริเวณ แฮมสตริง แฮมสตริง ก็คือขาหลังของเรานั่นเอง ยืดไปค่ะ ใครที่ก้มได้ไม่เยอะ แค่นี้ก็ได้นะคะ ก้มไปซ้ายขวา ใครที่นั่งเยอะๆค่ะ เห็นว่า ในโปรแกรมเทรนของเราเนี่ยนักเรียนหลายคนเลยนะคะ นั่งทำงานกันทั้งวันทั้งวัน อยู่หน้าคอม ขาหลังตึง ยืดไปค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดขาออก เสร็จแล้วปุ๊บ ย่อตัวแบบนี้นะ ย่อตัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เราค่ะ บิดไป ซ้ายขวาสลับกัน แบบนี้นะคะ จิ้มไหล่ไปค่ะ บิดสันหลัง ยิ่งเราย่อลึกๆนะคะ ขาด้านในของเรายิ่งถูกยืดเหยียด โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราค่ะ เอาเท้าฝั่งซ้าย หรือว่าจะเป็นฝั่งขวาของทุกคนเนาะ ให้ยืดออกมานะคะ โดยที่ส้นเท้าแตะที่พื้น มือนะคะ แตะไปค่ะ ที่ปลายเท้าของเรานะคะ และพยายามเปิด อกอีกหนึ่งฝั่งนะคะ แบบนี้ตาของเรามองมองตรงได้ หรือว่ามองที่มือของเราข้างบนแบบนี้ก็ได้ หายใจเข้าออกตามปกติได้เลยค่ะ ค้างไว้นะคะ โอเค จากนั้นปุ๊บให้สลับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เท้าไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นย่อตัวลง ก้มแตะที่ปลายเท้าแล้วก็เปิดอกขึ้นมาค่ะ เปิดค้างไว้นะ ให้ครบตามเวลา อย่าเพิ่งลุกนะคะ นี้บางทีดาวก็จะยืดแบบนี้แหละวันอาทิตย์นะคะวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายของเราก็ได้เพราะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองต่อไปค่ะเราไปบนเสื่อของเราบ้าง ลงไปนะคะ เป็นท่า cat and cow ค่ะ หมุนสะโพกค่ะออกหลังแอนนะคะ แล้วก็ก้มลงเป็นท่า cat and cow โก่งตัวเยอะๆท่านี้ เสร็จแล้วสลับ หมุนค่ะ แอนตามองบน โอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าโคบราโคบราท่านี้นะคะยืดหน้าท้องค่ะ กดตัวลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้ ปลายเท้าติดที่พื้นแบบนี้ก็ได้นะคะใครที่อยากให้ยากขึ้นยกตัวขึ้นค่ะเดี๋ยวก็จะยากขึ้นอีก ค้างไว้นะคะ กดตัวลงเยอะๆจะรู้สึกเลยว่าหน้าท้องตอนนี้ของเราถูกยืดเพราะเวลาเราเล่นหน้าท้องเนี่ยหน้าท้องจะ หดนะคะกล้ามเนื้อตอนนี้เราทำให้มันยืด ครบแล้วนะคะกลับมาค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ท่าแพลงก์ เสร็จแล้วปุ๊บก้นยกขึ้นค่ะกดส้นเท้าลงที่พื้น พอส้นเท้าลงที่พื้นนะคะให้เราสลับไปซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มรู้สึกนะคะว่าคาฟหรือว่า บริเวณน่องของเรานะคะถูกยืดไปค่ะซ้ายขวาสลับกันกดลงไปนะคะถ้าใครที่รู้สึกว่าพอได้ที่ละ กดส้นเท้าลงด้วยกันค่ะสองข้างค้างไว้ตำแหน่งนี้นะคะกดหัวไหล่ลง กดศีรษะลง ยืดหัวไหล่ไปด้วยค่ะ โอเคจากนั้นนะคะลงมา ท่าต่อไปค่ะก็จะเป็นท่า แพลงค์นะคะท่าแพลงค์ตรงนี้นะคะให้เรา ทำแบบนี้นะเอาเข่าวางหนึ่งข้างแล้วก็เปิดไหล่ออกไปแบบนี้ค่ะ ค้างไว้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ ค้างไว้นะ ลำตัวข้างๆของเราตอนนี้กำลังถูกยืดนะคะในขณะเดียวกันไหล่ของเราก็ได้ออกแรงไปด้วย เปิดออกค่ะ โอเค จากนั้นถ้ากลับมาค่ะ แล้วก็เอาเข่าของเรานะคะข้างเมื่อกี้แหละที่เราวางบนเสื่อ ให้พับอย่างนี้ จากนั้นนะคะให้เราจับไปที่ปลายเท้าของเรา แล้วก็เปิดแขนไปค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับที่เรายืดเมื่อกี้นะคะ ค้างไว้ ใครที่ตัวตึงนะคะฝากทำสักประมาณสองรอบต่อไปค่ะเข่าฝั่งนี้ ลงไป เราจะทำเหมือนเดิมนะ ศอกกับหัวไหล่ตรงกัน จากนั้นนะคะยืดตัวไปค่ะ ยกก้นเปิด อก ตามองมาข้างหน้า ถ้าแขนสั่นไม่เป็นไรนะคะค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ อย่าเกร็งนะคะ สามสิบวินาทีอดทนไว้ โอเคจากนั้นนะคะ ฝั่งนี้ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม พับขาไว้นะ จากนั้นค่ะแตะไปแล้วก็เอียงตัว หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ โอเค จากนั้นค่ะให้เอาเท้าชนกัน ท่านี้ดาวชอบมากเพราะว่าเปิดตัวสะโพกดีมากเลย เท้าชนกันนะคะ ยิ่งเข้าใกล้หาตัวยิ่งดี จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆโน้มตัวลงค่ะ โดยที่พยายามนะคะ ให้เข่าของเราแตะที่พื้น กดไว้แบบนี้ก็ได้ ค้างไว้แค่นี้ก็ได้ หรือถ้าใครที่ไหวจับนะคะ แล้วก็ก้มตัวลงไปนี่ แล้วแต่ความอ่อน การยืดของแต่ละคนเนาะ เท่าที่เรารู้สึกว่าต้นขาตึงนะคะ ค้างไว้ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราค่อยๆเอาเท้าชนกันนะคะ ยืดขาเข้าไปหนึ่งด้านนะคะ ฝั่งนี้ให้ข้ามมา ยืดตัวหมุนค่ะ ยืดลำตัวของเรานะคะ อันนี้สามารถมองไปที่ไหล่อีกข้างของเราได้ มืออีกข้างหนึ่งที่อยู่บนพื้นนะคะ จะได้ช่วยในเรื่องของการบิดตัวมากขึ้น สลับค่ะ เหมือนเดิมนะ ได้ที่แล้ว หมุนตัวไป ตามองที่มืออีกข้างนะคะ ถ้ามองแล้วมันไม่เห็นมืออีกข้างหนึ่ง แสดงว่าเรายังไม่ได้บิดตัวไปเพียงพอนะคะ บิดเพิ่มไปค่ะ เห็นเลย เห็นมือแล้วก็ค้างไว้ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกนะคะ ค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งดัน ดันเข่าของเรานะคะ เข้ามาข้างในโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบนพื้นกันนะคะ บนพื้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพายืดท่าที่ทำให้หลายๆคนปวดหลังค่ะ เวลานั่งเยอะๆ ข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ ท่านี้ช่วยลดอาการปวดหลังได้นะคะ ใครที่นั่งเยอะๆ ระหว่างวันเรารู้สึกปวดหลังก็มาทำท่านี้บนเตียงก็ได้หรือถ้าที่ทำงานเราสามารถนั่งทำได้ด้วยนะคะ ที่เก้าอี้ของเรา ก็คือให้เอาขาตรงเนี้ยพาดขึ้นมา ตรงเนี้ยก็เหมือนเรานั่งใช่ปะ เราก็ก้มลงไป เพราะว่าถ้าเรานอนเราจะก้มลงไปไม่ได้ เราจะเน้นดึงเอาขาฝั่งนี้เข้าหาตัวเองเนาะ แต่ถ้าเรานั่งก็คือเราก็ดึงตัวขึ้นไปอย่างนี้แทน โอเค ค้างไว้นะคะสำหรับใครที่ปวดเมื่อยบ่อยๆนะคะ ให้ยืดเยอะๆ จะทำให้เราแบบดีขึ้น แล้วก็สามารถเดินเพิ่มได้นะคะ จะทำให้เลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็อาการปวดเมื่อยต่างๆนะมันจะลดลง เพราะบางคนเนี่ยวันอาทิตย์พักก็คือไม่กระดิกเลยนะ ดูจากจำนวนก้าวคือน้อยมาก พันสองพันยังไม่ถึงเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถเดินเพิ่มได้นะคะ หรือยืดเหยียดแบบนี้เพิ่มได้ค่ะ เหวี่ยงไปซ้ายขวาแบบนี้นะคะกอดเข่าเข้ามาหาตัวเอง ชิดชิดอกเลย ดึงเข้ามา ค้างไว้ โอเคค่ะ ยืดตัวออกไป ทำตัวสูงๆ เอวยาว ยืด หายใจเข้าให้ท้องป่องนะคะ หายใจออกให้ท้องยุบ โอเค จากนั้นนะคะ นั่งขัดสมาธินะ แล้วก็เอามือไว้ข้างหลัง มืออีกข้างนึงนะคะ บิดตัวค่ะ ค้างไว้ อีกข้างนึงเหมือนกัน ฟึบฟึบ แล้วก็เอียงตัว โอเค ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการยืดเหยียดของเราค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ บอกนิดนึงค่ะ เราจะได้ทำมาเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย